สวัสดีครับพบกับเราพลายมีชัยแม่มีนานะครับ ผมวันนี้ดีแต่เช้าเลย ลูกพี่ของเรา มีชัย มีชัยครับ วันนี้ดีแต่เช้าเลยเหรอลูก คุณยายเอาตุ๊กตากับที่นอนไปวางให้แต่เช้าเลยวันนี้ คุณยายก็
เสริมกล้ามเนื้อเสริมกล้ามเนื้อ
เพิ่งให้หัวปรี ให้หัวปรีไปนะครับผมมีชัยลูกมานี่หน่อยมานี่หน่อยเร็ว หาพ่อหน่อยเร็วเร็วเร็วชัย เอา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  แตกไปสามใบแล้วลูกตะกร้าแบบนี้แตกไปสามใบ
พ่อไม่มีอะไรจะซื้อแล้วเนี่ย
<laughs> แตกไปสามใบแล้วโอ้สำรวจสำรวจก่อน เออเออ เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋ว
แม่มีนา
เติมเกลือแร่
แม่มีนาก็หิวเกิน
นี่แม่มีนา คุณยายกำลัง
ใส่กล้วย
ใส่ยา
ใส่ยาน้ำนม
น้ำนมนะครับผมยาน้ำนมร้อยเม็ดนะครับผมทุกเช้านะครับผม
ลงมาตรงนั้น
เป็นไรลูก มานี่ดิ นี่แต่เช้าพ่อควานก็กำลังกวาด กวาดกวาดแล้วก็จะ ไปนำรถนะครับผมมาเก็บ
ไปเด้อ
ทำความสะอาดทุกเช้านะครับผมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เมื่อคืนนอนหลับสบายดีหรือเปล่า
เมื่อคืนหลับฝันดีไหมลูก เมื่อคืนได้กินเค้กไม่ใช่ว่าได้เป่าเค้กด้วย เป่าเค้กอะไรครบหนึ่งเดือนครับ เหยียบเหยียบเอ้ยเอ้ยเหยียบเลย เหยียบเลยเหรอ อะไรจะเหยียบเลยเหรอหืม อะไรอะไร จะมาหาเรื่องกันเหรอ โอ้โหหาเรื่อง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  นี่ยังไม่เช็ดตัวให้เดี๋ยวตัวก็จะขาวๆหน่อย นะครับผมจะขาวๆหน่อย ซ่อนแต่ใต้ท้องแม่ ไหนมาดูดิ เป็นยังไง มาดูดิมาดูให้แม่แม่ดูใกล้ๆดิ มีเห่าไหมลูก หนูมีเห่าไหมครับ หนูมีเห่าไหม ไหนอยู่ดูงาหน่อยให้แม่ดูงาก่อนเอองางาไหมเนี่ยอย่าจับอย่าจับมันจะตก ตาแป๋วเลย ควานก็พยายามเข้ามาเล่นด้วยแล้วเพื่อจะหาเห่า หาเห่าให้น้อง
สดใสร่าเริงดีมากเลยทุกวันนี้สดใสร่าเริงแข็งแรง
เป็นไงแข็งแรงยัง นายแข็งแรงไหม
บอกว่า
นายครบหนึ่งเดือนแล้วครับผมวันนี้กับหนึ่งเดือน
พ่อยังไม่อาบน้ำให้ผมเลยครับ
หนึ่งเดือนกับหนึ่งวันแล้ว หืม
แม่ไม่น่าเก็บมาเลยครับ
หืม
แม่ไม่น่าเก็บมาจากคุณ
จุ๊บเหรอ โอ้จะจุ๊บเหรอจะจุ๊บพ่อเหรอ หืม นี่นี่แม่แม่เฮา
วันไหนพ่อวันวันไหนพ่อก็ไปเกี่ยวหญ้าไปนานๆเนี่ยโอ้ยคิดถึงเขาพอเขามาถึงเข้าไปนั้นวิ่งใส่เลย
โอ้ เติมเกลือแร่ก่อนไม่ใช่ว่าเติมเกลือแร่ก่อนครับ
รู้ความเลย
จะได้ออกหาวิ่ง
อาเปอร์เนี่ยรู้ความเลยงานไม่เปอร์
มานี่เร็วมานี่เร็ว มามามา มาเล่นการกล้วยให้แม่แม่ดูหน่อย การกล้วย การกล้วย เออ เอาก่อนเลยโชว์ก่อนเลยการกล้วยจะต่อยเนี่ยจะข้าจะทับเจ้าเออ โอ้การกล้วยหงายท้องหงายไส้เลย นี่การกล้วยของเราสะบับสะบอมหมดแล้วครับผม สะบับสะบอมหมดแล้ว มีชัยครับ มีชัย มีชัยลูก ตอนเช้าภารกิจของแต่ละวันนะครับผมตอนเช้าตื่นแต่เช้ามาก็ กวาด กวาดขยะกวาดทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็จะกองกองไว้อย่างนี้นะครับผมกวาด กวาดใช้คาดและใช้ไม้กวาดกวาดออกนะครับผมน้องทองทิพย์ก็เอาไปนู่น ตากแดด แล้วเราก็จะนำรถนะครับผมรถกระบะ มาเข็นไปทิ้งข้างนอกนะครับผม
ยายมาดิลูก
ใช่ครับ
ยาย
เติมก็ไม่ใช่ว่าเติมเกลือแร่ก่อน
ทำบ่จำเอ๊ะทำเอ๊ะชูซับอะไรดูตา
เติมเกลือแร่ก่อนเหอ ตัวหนาแล้วไม่ไม่ ไม่ใช่ของเรา ตัวเริ่มหนาแล้ว หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ
ไหนไหนไหนมาหาคุณยายดิ มามาเร็วมาเร็ว มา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  มามาเร็ว
ถูแม่คัน
มาคุณยายไปเร็ว จับหน่อย
นี่แม่ไม่นาคุณยายให้ปีกล้วยอีกแล้ว กิน
เช็คเช็คเต้านมหน่อยได้ไหมนะ
บำรุงบำรุงบำรุง
อุ้ยนมเยอะนมเยอะนมเยอะ
บำรุง
นมแม่เยอะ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 มานี่มานี่มามามาแม่ก่อนเร็ว มามามาหาแม่ก่อนเลยมาหายายก่อนเร็วมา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  มามา มามา
จับง่วงเลย
มา จุ๊บยายก่อนนะจุ๊บยายก่อนนะ จุ๊บตรงไหนจุ๊บตรงไหนนะจุ๊บตรงไหนจุ๊บยายก่อนนะ
กัดหัวกัดหัว กัดหูนะ มานี่
จุ๊บยายมามามา
หน้าตาเริ่มเริ่มเต็มแล้วเนาะ
เริ่มเต็มแล้วเริ่มหน้าหยิกหน้าหยอกแล้วแม่
เออ หน้าตามีชัยเริ่มแบบเต็มเต็มแล้วนะแม่แม่
เอออ่า เริ่มหน้าหยิกหน้าหยอกแล้ว
นี่ดูหลังดูหลังดูคอดูหลังเริ่มหนาแล้ว
เนี่ย ไหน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 
นี่
ไหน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 
เริ่มหนาเนื้อตัวขน
ไหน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  ไหนไหน
ขนก็เริ่มเยอะขนเริ่มเยอะ
แม่แม่อิจฉาเลยให้ยายกอดให้หน่อยหน่อยเร็ว ยายกอดให้หน่อยเร็วเร็ว เห็นไหมแม่แม่อิจฉาขอกอดหน่อยเออ
ดูด้านหลัง โอ้โหตัวนี้ลอดท้องแม่
คือ แต่ก่อนนี้มองเห็นแต่ข้างท้องเลยเดี๋ยวนี้นะ
ถึงหลังแล้ว ดูอ้อนคุณยาย
ท้องหลังจุท้องแล้ว
อ้อนคุณยายแต่เช้าเลย
ไม่มีอะไรให้กินแล้วลูกวันนี้มันแก้วก็หมดหัวปีก็เริ่มจะหมดให้แม่หนูแล้วจะมีแม่ท่านไหนเนาะซื้อมันแก้วมาให้แม่อาลาหน่อย อยากได้มันแก้ว
นี่นี่มาแย่งเหรอมาแย่งตุ๊กตาผมเหรอวางลง ดูดูมาแย่งเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป้ยอยากเล่นไหม
อืมต่อย
โอ้ย
เอ้ย ห้าวครับตอนเช้าห้าวๆหน่อยวิ่ง ออกกำลังกาย นู่น เอฟ ซี เอฟ ซีต้องมาป้อนป้อนข้าวอยู่ข้างคอกคอนมีชัยนะ
เอฟซีน้องมาแล้ว เพื่อนไม่ใช่
นู่น นู่น เอฟ ซี หนึ่ง
กำลังมาไหนเค้ก
เอฟ ซี มาสองนายเลยวันนี้
มามาเร็วใครนอนหลับไม่ได้กินเค้กนะนะนะเนี่ย
ข้าวฉันเป็นน้ำหมดแล้ว
ไม่ออกจากท้องแม่นะทุกวันนี้ ยายนุ่นไก่กินกล้วยหมดแล้ว
โอ๊ยยายฝากพูดให้หน่อย
เดี๋ยวกล้วยก็กินไก่หรอก เติมเติมเกลือแร่ก่อนเติมเกลือแร่ก่อนไม่ใช่ว่าเติมเกลือแร่ก่อนครับ มานี่เร็วมาหาพ่อเร็วเออเออเออ
เชื่อฟังเชื่อฟัง
เออเออเออ
ฟังเชื่อฟัง
เอ อ ขยัยเออ โอ้โหกลางกลางหูเอาอืมอืมกันกล้วยเหรอกันกล้วยเหรอกันกล้วยเหรอเออดูหูดูหางดูหูดูหางตีหัวแล้วเข้าบ้าน นักเลงกระจอกนี่หว่านักเลงกระจอกนี่หว่ามีชัย ใช่ลูกมีชัย มีชัยมานี่เร็ว มานี่เร็วอย่าซ่อนอยู่หลังแม่เร็วโอ้แดดออกแล้วแม่แม่แดดออกแล้วจะได้ฆ่าเชื้อในโรงช้างหน่อยแดดออกแล้ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ทุกวันนี้เขาจะ เล่นแล้วก็จะไปซ่อนอยู่ใต้ท้องแม่ ดูเริ่มเล่นไอ้ไอ้ไอ้ที่ห้อยคอแล้ว <laughs> ดูมือเขาดูมือน้อยๆเขา ดูมือน้อยๆเขาทำอะไรลูก ทำอะไรน่ะ
บอกว่าจะได้จะได้กระดิ่งคอ
ทำอะไรน่ะ โอ้ มาเร็ว
แล้วก็กินมันห้าง
ดูดู วันนี้เนื้อตัวขาวเลยยังไม่ได้อาบน้ำให้ เดี๋ยวให้แดดออกนิดนึง แดดออกนิดนึงค่อยอาบน้ำให้นะครับผมเช็ดตัว นะครับผมเช็ดตัวทำอะไรอ่ะ โอ้โหเติมเกลือแร่ก่อน ดูลิ้นเขาดูลิ้นเขา ลิ้นเขาลิ้นยาวนะ อืม อืม อืมดูแม่ยกขาก็ต้องระวังลูกมาดิ เอ้ย
ได้กับคน
ไก่ก็เยอะช้างก็เยอะ
นี่ขาว เจ้ามีชัย
ไหนใจไหนเจ้ามีชัยไหน ไหนลุงบอย
เจ้ามีใจใจเกินล้าน
เป็นยังไงเช้านี้สดชื่นตาโตเนี่ยตาโตโอ้โห อืมอือทำอะไร นู่นไปเล่นนู่นเล่นก้านกล้วยนู่น โอ้ยังไม่อยากเล่นเหรอ เนี่ยตอนกลางวันพ่อควานจะปูที่นอนให้ตรงนี้แหละที่นอนเขานะครับผมถ้าเขาง่วงนอนเขาจะมานอนเลย กับเพื่อนเขา ต้องเอาเพื่อนออกนะถ้าไม่เอาเพื่อนออกไม่นอนอีก เป็นยังไง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเจ้านายน้อยมีชัยของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ